กลับไปติดตามกันต่อนะครับเรื่องที่ทางด้านของรายการแหลงข่าวเช้านี้เราติดตามมาหลายวันแล้วนะครับนั่นคือการค้นหาผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยสละเรือใหญ่นะครับในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับแต่ว่านี่เป็นวันที่10แล้วนะแต่ว่านี่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรพบร่างของผู้สูญหายนะครับจำนวน2ร่างนะครับที่บริเวณเกาะสะเม็ดและเกาะงามครับ โดยที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรเมื่อแรกแต่ว่านี่ก็มีการแถลงความคืบหน้านะครับตลอดจนแนวทางการปฏิบัติในการค้นหาผู้ประสบภัยกรณีเรือรบล่วงสุโขทัยสละเรือใหญ่นะครับแน่นอนครับก็มีการห้าเมื่อแรกแต่ว่านี่ครับน้องยิ่งออมเจอทั้งหมด2ร่างนะ
ค่ะ อืม
พอเจอ2ร่างเนี่ยก็มีการปรับแผนในการค้นหาโดยจะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางทะเลกองทัพเรือที่เราเรียกว่าหน่วยซิลเนี่ยจะเข้ามาค้นหานะครับบริเวณเกาะเสม็ดเพราะได้กับเพราะที่เกาะเสม็ดเนี่ยมันเป็นโขดหินและเป็นซอกหินนะครับยากต่อการค้นหาโดยวิธีปกติโดยเรือปฏิบัติการทางยุทธวิธีของหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการเนี่ยจะมาจอดลอยลำอยู่บริเวณท่าเทียบเรือศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลชุมพรเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางเรือซึ่งจะรวมเจ้าหน้าที่รวมทั้งเม็ดเนี่ยนะครับอีก44นายนะครับโดยมีทางด้านของชุดกู้ภัยของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองเนี่ยจะเป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในจังหวัดชุมพรนะคือย้ายจากศาลากลางมาอยู่ที่ศูนย์นี้เพื่อให้สะดวกขึ้นโดยจะรวมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางเรือด้วยนะครับก็จะเป็นท่านที่มั่นในการปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ซึ่งจะมีการประชุมวางแผนปฏิบัตินะครับและหากพบเนี่ยก็จะมีการรายงานแจ้งไปยังกองบัญชาการทันทีด้วยนะครับสรุปแล้วของจังหวัดชุมพรมาได้แต่ว่าเนี่ยเจอทั้งหมด2รายก็มาขึ้นที่บริเวณท่าเรือนะครับนะของทางด้านศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลจังหวัดชุมพรครับแต่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการปรับแผนมาเป็นที่ตั้งเนี่ยครับน้องยอม
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านของท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเกวาพันธุ์พืชบ้างเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ค่ะ
ครับสำหรับภารกิจในวันพรุ่งนี้นะครับทางจังหวัดชุมพรได้ใช้อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเป็นศูนย์ปฏิบัติการค้นหาในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายนะครับก็คือได้แก่พื้นที่ที่เป็นถ้ำเป็นหน้าผาหินสูงชันนะครับที่อยู่ตามเกาะต่างๆในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับ เนื่องจากพื้นที่เสี่ยงอันตรายเหล่านี้นะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญสูงนะครับ เป็นมืออาชีพในการปีนป่ายหรือว่าดำน้ำติดถ้ำที่บริเวณติด ทางน้ำทางทะเลที่ว่าคลื่นซัดเข้าไปบริเวณขอบเกาะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทาง จังหวัดชุมพรได้ประสานทางหน่วยซิลซึ่งเป็นทหารเรือนะครับจำนวน 44 นายนะครับครับเหตุผลที่เราต้องใช้หน่วยซิลในการออกปฏิบัติการค้นหานะครับเนื่องจากว่าบริเวณเกาะในพื้นที่เสี่ยงอันตรายนี้นะครับมันจะมีถ้ำอยู่ใต้น้ำนะครับรวมถึงถ้ำที่ว่าอยู่ปริมๆกับน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งผู้สูญหายอาจจะเข้าไปติดอยู่บริเวณนั้นนะครับในหลายๆเกาะนะครับต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการดำน้ำเข้าไปมองดูตามถ้ำใต้น้ำซึ่งมีจำนวนหลายถ้ำนะครับตามเกาะตาม แง่หินโพรงหินต่างๆนะครับ
ครับทางนี้เมื่อแรแต่ว่านะครับทางกองทัพเรือนะครับได้ออกมาแถลงล่าสุดเมื่อตอนวันเย็นแรแต่ว่ายอดกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยทั้งหมดเนี่ย105นายกับน้องยิงอม
ค่ะ
รอดชีวิตทั้งหมด76นายนะครับเสียชีวิตแล้วเนี่ย24นายในจำนวนนี้สามารถระบุชื่อได้แล้วใน20นายนะครับและมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของทหารเรืออยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอีก4นายเพราะฉะนั้นใน105นายนะครับก็ยังคงเหลือผู้สูญหายในขณะนี้5นายนะครับ
นะคะเราก็ยังทำการค้นหากันต่อไปแล้วค่ะพี่เบาเกรียง
ครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่11นะครับยังเหลือผู้สูญหายอยู่5รายนะครับนะ
ค่ะ
สรุปแล้วตอนนี้เจอมาแล้วเนี่ย24ท่านนะครับที่เสียชีวิตครับ
อืม อืมค่ะ